ต้นเทียนมาฮอดเดชแล้วครับ ตอนนี้อยู่วัดแสงเกษมนะครับ บริเวณหน้าพระใหญ่ เมื่อช่วงประมาณบ่าย 4 โมงนะครับ กำลังอยู่ไฟแดงนะครับ ก็แจ้งผิดว่า ผมบอกว่าสิไปอยู่อำเภอ ความจริงมาอยู่นี่นะครับ อยู่วัดแสงเกษม ก็เริ่มมีเสียหายจักหน่อยครับ อาจจะเกิดจากความร้อน หรือว่าการเดินทางนะครับ พี่น้องที่อยากเบิ่งต้นเทียนนะครับ ในสภาพสมบูรณ์ก็ฟ้าวมาเบิ่งนะครับ ก่อนสิถืกแดดถืกหยังเสียหายนะครับ พี่น้องชาวเดชอุดมเฮานะครับ หรืออำเภอใกล้เคียงก็มาเบิ่งเรื่อยๆ นะครับ มาเบิ่งทางกาบขวานะครับ ฝั่งขวาของต้นเทียน ก็ยังสมบูรณ์อยู่ครับ เสียหายเล็กน้อย สำหรับผู้ใดบ่ได้ไปเบิ่งอยู่อุบล ก็มาเบิ่งอยู่วัดแสงเกษมนะครับ ส่วนตัวผมบ่ได้ไปครับ บ่ได้ไปอุบลปีนี้ มาเบิ่งตอนนี้ก็ยังถือว่าสมบูรณ์ ยังสวยงามคือเก่าครับ สำหรับต้นเทียนของวัดเมืองเดชนะครับ ปีนี้ได้รองชนะเลิศอันดับ 1 นะ หรือว่าที่ 2 นะครับ ก็ไปแข่งกันแล้วก็มีแต่ต้นงามๆ นะครับ ในขบวนนะครับ ตอนนี้คือช่วงเย็นๆ นะครับ ขบวนก็มาพร้อมกันนะครับ ทั้งแบบโบราณนะครับ แล้วก็แกะสลักขนาดใหญ่นะครับ ก็อยู่วัดแสงเกษมนะครับ ว่างๆ ก็แวะไปเบิ่งครับ ผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งอยู่อุบล สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ